แต่ก่อนอื่นใครกำลังหาร้านรับเติมเกม LOL อยู่นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Elassticshop นะครับ รับเติม LOL แบบใช้ ID Pass ครับ ซึ่งข้อดีของร้านนี้ก็คือ 1 ครับ ราคาถูกกว่าเติมเองตั้ง 30% ครับ 2 ก็คือปลอดภัย 100%ครับ ไปดูจากรีวิวได้เลยครับ ซึ่งรีวิวจะอยู่ที่หน้า Fanpage ของ Elassticshop เลยครับ แถมยังไว้ใจได้และบริการรวดเร็วทันใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ Line @Elassticshop เลยนะครับ หรือทางเพจ Facebook ของ Elassticshop ก็ได้ครับผม ซึ่งราคานี่ก็ตามรูปเลยนะครับแถมยังมีส่ง skin ด้วยนะครับผมตามรูปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจสามารถไปดูที่ใต้ description ของผมได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากนะครับนั่นก็คือผมจะสอนวิธีการเดินเกมของ jungle นะครับซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่าตำแหน่ง jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สุดยอดมากๆและผมชอบมากๆครับเนื่องจากว่ามันสามารถเดินเกมทำให้เลนใดเลนหนึ่งชนะ หรือว่าสามารถไปช่วยเพื่อนคุม object ต่างๆ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถแบกเกมได้เลยนะครับซึ่งผมนะครับก็เคยเล่นตำแหน่ง jungle จนถึง Challenger ใน PC มาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมมีนะครับมาบอกเพื่อนๆทุกอย่างนะครับผมและคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำมากที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีนะครับและผมมีแผนที่ของ Wild Rift นะครับและมีแชมเปี้ยนต่างๆที่ผมสมมุติขึ้นมาอธิบายให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูการเดินเกมของ jungle นะครับเรามาดูเวลาการเกิดของแต่ละแคมป์กันเลยดีกว่าครับซึ่ง jungle ระดับสูงนะครับเขาถึงกับจับเวลาการเกิดของแต่ละแคมป์เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการในการฟาร์มได้นะครับทำให้เขาเนี่ยเลเวลเร็วขึ้นหรือว่าจะรู้นะครับว่าเราต้องไปไหนสำหรับ buff แดงกับ buff ฟ้านะครับผมจะเกิดตอนวินาทีที่ 20 นะครับส่วนหลุมข้างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Gromp เป็น Wolf นะครับเป็น Raptor หรือว่าเป็น Golem เนี่ยจะเกิดถัดจาก blue buff หรือ red buff เนี่ย5วินาที ก็คือแคมป์อื่นนะครับที่ไม่ใช่ blue หรือ red เนี่ยจะเกิดตอนวินาทีที่ 25 และสิ่งที่สำคัญของ jungle มากๆนะครับนั่นก็คือปูตรงแม่น้ำนะครับซึ่งปูตรงแม่น้ำเนี่ยจะเกิดตอนนาทีที่ 1.25 นะครับทั้ง 2 ฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นบนหรือว่าเลนล่างนะครับส่วนมังกรนะครับผมมังกรจะเกิดตอน 4 นาทีแรกนะครับและ Rift Herald นะครับจะเกิดตอน 6 นาที ส่วน Baron Nashor นะครับจะเกิดตอน 10 นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีใครตี Rift ภายใน 10 นาทีได้เนี่ย Rift ก็จะหายไปนะครับกลายเป็น Baron แทนนะครับผมและสมมุติเราฆ่า blue buff กับ red buff เนี่ยสมมุติผมฆ่าไปแล้วนะครับกากบาทไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดใหม่ทุกๆ 2 นาทีครึ่งนะครับผมคือผ่านไป 2 นาที 30 เนี่ยมันจะเกิดใหม่นะครับหลังจากที่เราฆ่าไปแล้ว ส่วน buff อื่นนะครับอย่างเช่น Gromp Wolf หรือว่า Raptor หรือว่า Golem นะครับถ้าเราฆ่าไปแล้วเนี่ยจะเกิดใหม่ทุกๆ 1 นาที 30 นะครับหรือว่า 1 นาทีครึ่งนั่นแหละครับ ส่วนปูเนี่ยสมมุติเราฆ่าไปแล้วนะครับ มันจะเกิดใหม่ทุกๆ 2 นาทีนะครับผม ต้องขออภัยเกี่ยวกับลายมือด้วยนะครับ ลายมือผมอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้เมาส์เขียนนะครับตอนนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้เวลาการเกิดของแต่ละแคมป์แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับผมเรามาพูดคุยเกี่ยวกับคำถามยอดฮิตของ LOL เลยนะครับนั่นก็คือ smite ฟ้ากับ smite แดงเนี่ยต่างกันยังไงครับพี่สำหรับ smite ฟ้านะครับก็คือเมื่อเรากดเนี่ยจะทำให้ศัตรู slow และทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับเหมาะกับตัวแชมเปี้ยนที่ต้องการไล่ฆ่าศัตรูนะครับอย่างเช่นพวก Vi ลีซินประมาณนี้นะครับส่วน smite แดงเนี่ยเมื่อเรากดใช้ใส่ศัตรูนะครับจะสร้างความเสียหายจริงให้กับศัตรูนะครับและทำให้เราได้โบนัส AD หรือ AP เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 5 วินาทีนะครับซึ่งจะขึ้นอยู่กับแชมเปี้ยนของเรานะครับว่าเป็นประเภทไหนถ้าแชมเปี้ยนของเราเป็นเวทก็จะได้เวทถ้าแชมเปี้ยนของเราเป็นตัว AD ก็จะได้ AD นะครับซึ่ง smite แดงเนี่ยเหมาะกับแชมเปี้ยนป่าที่ต้องการการ 1-1 หรือว่าต้องการที่จะบวกชนะครับอย่างเช่นพวกเกฟชีวันน่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง smite นะครับจะแรงขึ้นตามเลเวลของเราด้วยนะครับยิ่งเราเวลเยอะ smite ก็จะแรงขึ้น ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าวาดกับสแกนเนี่ยควรจะใช้เวลาไหนควรจะเปลี่ยนตอนไหนควรจะเอาวาดมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าควรจะเอาสแกนมาตั้งแต่เริ่มเลยซึ่งผมจะสมมุติว่าเป็นลีซินนะครับและให้วูคองเนี่ยเป็นป่าฝั่งตรงข้ามซึ่งผมแนะนำนะครับว่าอย่าเอาสแกนมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับเนื่องจากว่าผมจะปักวาดนะครับสามารถกันให้ทีมผมไม่โดน gank ต้นเกมได้หรือว่าเปิดตำแหน่งป่าอีกฝั่งได้นะครับซึ่งผมจะอธิบายภาพตามตัวอย่างด้วยนะครับสมมติผมเป็นลีซินนะครับแล้วมาฟาร์ม red นะครับซึ่งวูคองเนี่ยก็ฟาร์ม red เหมือนกันแล้วพอผมฟาร์ม2หลุมเสร็จเนี่ยผมวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ปักหวาดตรงนี้ครับผม แล้วผมเนี่ยก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับเสร็จปุ๊บพอวูคองเคลียร์ฝั่งบนเสร็จเนี่ยแล้วไหลมา blue นะครับเราจะเห็นว่าวูคองเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งนี้แล้วซึ่งเลนล่างของเราเนี่ยจะไม่มีทางโดน gank นะครับเพราะว่าเลนล่างของเราเนี่ยรู้แล้วว่าป่าอีกฝั่งเนี่ยอยู่บริเวณป่าล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเลนล่างของเราเนี่ยจะ safe ครับและเมื่อเราเห็นป่าอีกฝั่งเนี่ยอยู่ล่างแล้วนะครับซึ่งเขาจะเสียเวลาเคลียร์ฝั่งล่างเนี่ยอีกนานซึ่งเราสามารถกด recall นะครับแล้วเราก็สามารถโยกไปเอา blue ฝั่งบนหรือว่าเราสามารถไป gank กากัสข้างบนก็ได้นะครับผมอันนี้คือข้อดีของการเอาหวาดมาตอนต้นเกมนะครับส่วนสแกนนะครับเราควรจะกลับไปเปลี่ยนตอนก่อนนาทีที่4นะครับเนื่องจากว่านาทีที่4เนี่ยมังกรจะเกิดครับผมซึ่งเราต้องเอาสแกนเนี่ยมาคอยเคลียร์หวาดตรงนี้นะครับไม่ให้อีกฝั่งเขาโซนมังกรได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีสแกนนะครับแล้วอีกฝั่งเขามีหวาดเยอะๆเนี่ยแล้วพอเขาเห็นตำแหน่งเราไม่ได้อยู่บริเวณมังกรแล้วนะครับเขาก็สามารถเปิดมังกรได้เลยนะครับทำให้เราเสีย object ได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้เอาสแกนมาก่อนนาทีที่4นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกหลายๆอย่างนะครับก็คือเราควรจะเริ่ม buff ไหนก่อนครับระหว่าง buff แดงกับ buff ฟ้านะครับซึ่ง buff แดงกับ buff ฟ้านะครับมีเหตุผลการเริ่ม buff เนี่ยที่แตกต่างกันมากนะครับซึ่งผมจะอธิบาย buff แดงก่อนนะครับเมื่อเราฆ่า buff แดงหรือว่า red buff ได้เนี่ยเราจะได้ buff นะครับซึ่งเมื่อเรามี buff แดงแล้วไปตีศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูติด slow และสร้างความเสียหายจริงเพิ่มด้วยนะครับซึ่งป่าที่เริ่ม buff แดงเนี่ยจะเป็นป่าที่สามารถ gank ต้นเกมได้ครับอย่างสมมติผมเล่นลีซินเนี่ยเราสามารถเอา buff แดงเนี่ยไป gank เลนกลางหรือว่าเลนล่างได้เลยโดยการเอาแค่ buff เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนที่เอา buff แดงก่อนนะครับจะเป็นตัวที่เลเวล2สามารถ gank ได้อย่างเช่นลีซินสมมติผมฟาร์ม buff แดงเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถเดินไป gank โอเรน่าได้หรือว่าเดินไป gank เลนล่างได้นะครับส่วนวูคองก็ทำได้เช่นกันนะครับเริ่ม buff แดงแล้วสามารถพุ่งไปเอาอากาลิได้หรือว่าสามารถไปเอาอีเวลินได้เช่นกันนะครับอันนี้คือข้อดีของการเริ่ม buff แดงนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าพี่ครับเราต้อง gank เวลาไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดครับซึ่งผมจะแบ่งแชมเปี้ยนป่าเป็น2อย่างนะครับนั่นคือแชมเปี้ยนป่าต้นเกมก็คืออย่างเช่นพวกลีซินวายวูคองนะครับกับแชมเปี้ยนป่าที่ต้องใช้ของอย่างเช่นพวกชิวาน่ามาสเตอร์ยี เกฟอะไรพวกนี้ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่ป่าต้นเกมก่อนนะครับอย่างเช่นพวกลีซินกับวูคองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถฟาร์ม red แล้วก็ไป gank โอเรน่าทันทีหรือว่าไป gank เลนล่างทันทีนะครับอีกทางเรื่องนึงก็คือสมมุติเราอยาก gank บนนะครับเนื่องจากว่าเราอยากปั้นอากาลิเนี่ยเราก็สามารถฟาร์ม red เสร็จปุ๊บเราก็ไป blue นะครับจากนั้นเนี่ยพอเราเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเลเวล3พอดีครับผมเราก็สามารถไป gank กากัสได้เลยครับแล้วเราจะเลเวล3พอดีนะครับโดยเอาแค่ red กับ blue เท่านั้นส่วนวูคองก็ทำได้เช่นกันนะครับผมก็คือเราสามารถฟาร์ม red เนี่ยไป gank อีเวลินไป gank อาคาลิได้เลยแต่ถ้าเราอยากปั้นให้มิดฟอร์จูนนะครับเราก็สามารถข้ามมา blue buff นะครับแล้วเราก็จะเลเวล3พอดีแล้วเราก็สามารถ gank ไคสาได้นะครับผมซึ่งเพิ่มเติมสำหรับป่าต้นเกมนะครับนั่นคือป่าต้นเกมเนี่ยต้องสามารถคุมปูได้อย่างน้อย1ตัวนะครับเพื่อทำการเปิด vision ให้กับทีมนะครับและทำให้เรา EXP นำฝั่งตรงข้ามไปเยอะนะครับซึ่งสมมติอีกฝั่งไม่ใช่วูคองนะครับสมมติเปลี่ยนเป็นชิวาน่าเนี่ยซึ่งชิวาน่ากับลีซินเนี่ยลีซินเก่งต้นเกมกว่าเยอะครับซึ่งถ้าชิวาน่าเนี่ยมาเจอกับลีซินตอนต้นเกมนะครับมา1-1กันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาปูได้เลยครับเพราะว่าลีซินเนี่ย damage แรงกว่าชิวาน่าเยอะดังนั้นนะครับเราควรที่จะใช้ความได้เปรียบนะครับคุมปูตรงนี้แล้วก็ไหลไปคุมปูตรงนี้ด้วยนะครับอย่างน้อยต้อง1ตัวนะครับแต่ถ้าได้2ตัวเนี่ยจะดีมากๆถือว่าเป็นการทำให้เราได้เปรียบเล็กๆน้อยๆนะครับและทำให้เราเวลนำอีกฝั่งนะครับและทำให้เขาเล่นยากด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาจะเดินผ่านแม่น้ำเนี่ยก็จะโดนเห็นนะครับเพราะว่าปูเนี่ยเวลาฆ่าได้มันจะมี vision ตรงแม่น้ำนะครับซึ่งเวลา rank สูงๆเนี่ยเวลาจะเอาปูทีเนี่ยจะมี mid lane หรือว่า Baron lane เนี่ยลงมาช่วยโซนปูให้เลยนะครับผมและหวังว่าหลายคนคงเห็นความสำคัญของปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนป่าที่ไม่ใช่ป่าต้นเกมล่ะอย่างเช่นพวกชีวาน่ามาสเตอร์ยีเกฟอย่างเงี้ยที่ต้องรอของล่ะครับซึ่งป่าประเภทนี้นะครับผมแนะนำในการฟาร์มอย่าง full clear ครับสำหรับ full clear คืออะไรก็คือเราไม่จำเป็นต้องออกไปไหนเลยครับฟาร์มอย่างเดียวยกเว้นอีกฝั่งเลือดน้อยจริงๆนะครับกรณีนี้เนี่ยเราสามารถอะลุ่มอล่วยออกไปเก็บ kill ได้สมมติลีซินผมเป็นมาสเตอร์ยีนะครับมองให้เป็นมาสเตอร์ยีนะครับผมหลักการ full clear ก็คือสมมุติผมเริ่ม red นะครับผมก็จะเอาอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะไปเอา raptor นะครับหรือว่าไก่ จากนั้นผมจะไหลมา wolf นะครับแล้วก็ไป blue buff แล้วก็ไป Gromp นะครับแล้วก็สมมุติไปฝั่งเขาอยู่ล่างเนี่ยเราอาจจะมาลักไก่เอาปูตรงนี้นะครับแต่ถ้าไปอีกฝั่งเขามาโซนปูเนี่ยเราจะสู้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราเป็นตัวที่ต้องการของ จากนั้นให้เรากลับบ้านครับผมแล้วก็มาเอาใหม่เรื่อยๆนะครับวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเลเวล5หรือว่ามีของนะครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่ม blue buff เนี่ยเราก็สามารถ full clear ได้เช่นกันครับโดยการเอา blue buff เสร็จปุ๊บมา Gromp มา wolf นะครับจากนั้นไหลไป raptor นะครับผมแล้วก็ไป red นะครับแล้วก็ไปที่ golem นะครับผมจากนั้นก็ recall มาใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมี ulti หรือว่ามีของนั่นเองครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับอีเวลินหรืออามูมูนะครับก็ถือว่าเป็นป่าที่ต้องการเลเวลในการ gank ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้ full clear เหมือนกับพวกมาสเตอร์ยีเกฟเลยครับเพราะเขาต้องใช้ ulti ในการ gank ครับถ้าเกิดเดินไป gank ต้นเกมเนี่ยเขาจะ gank ไม่ได้ ซึ่งสมมติเริ่มเกมนะครับสมมติที่ฝั่งเนี่ยเดินมาปุ๊บนะครับแล้วเข้ามา invade เราเลยเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับซึ่งมีวิธีการแก้อยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือพอเพื่อนไปกระทืบเขาครับนั่นก็คือเราสามารถเดินไปเอาเลนกลางเดินไปเอา Baron lane ไปล้อมนะครับแล้วไปกระทืบเขาแต่ถ้าเลนบนกับเลนกลางเราไม่ได้เปรียบนะครับสมมติโดนกดเนี่ยเพื่อนก็คงจะเดินไปช่วยการ invade ไม่ได้นะครับสิ่งที่เราจะทำได้คือพอเราเอา buff แดงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเดินไป invade blue เขาได้เช่นกันครับซึ่งพอเขา invade เสร็จครับเขาก็จะกลับมา red buff เหมือนเดิมนะครับผมถือว่าเป็นการเจ้าๆกันนะครับเป็นการฟาร์มแบบแนวตั้งทั้งคู่นะครับแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นการแก้ที่ดีนะครับจะทำให้เราเวลไม่ตามฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วบางคนถามว่าพี่เราจะ invade ป่าฝั่งตรงข้ามตอนไหน ซึ่งมันมีหลากหลายเหตุผลมากเลยนะครับ อย่างแรกก็คือตอนต้นเกมเนี่ยแชมเปี้ยนป่าเราเก่งกว่าแชมเปี้ยนป่าฝั่งตรงข้ามครับ อย่างเช่นลีซินเนี่ยเก่งกว่าวูคองตอนต้นเกมอยู่แล้วนะครับ สามารถเดินเข้าไป invade วูคองได้เลยนะครับผม ซึ่งวูคองเนี่ยจะฟาร์มยากตอนต้นเกมนะครับ กับอย่างที่2นะครับผมนั่นก็คือเลนเราได้เปรียบนะครับผม อย่างเช่นอีเวลินเนี่ยกดโอเรียนาอยู่ และสมมุติเนี่ยไคสากับบัมเนี่ยกดมิดฟอร์จูนกับอลิสตาอยู่นะครับ เราสามารถเดินเข้าไป invade ได้ครับ เพราะอะไรถึง invade นะครับ เนื่องจากว่าเลนเราได้เปรียบเนี่ยเวลาเขาเรียกเพื่อนมาใช่ไหมครับ ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยสามารถมาได้เร็วกว่าครับผม เพราะว่าเลนกลางกับเลนล่างเนี่ยถูกดันเลนไปแล้วใช่ไหมครับผมสมมติอันนี้คือ minion นะครับผมเขาต้องเคลียร์ minion ก่อนนะครับผมแล้วจากนั้นเขาถึงจะเดินมาได้นะครับ ซึ่งกว่าเขาจะเดินมานะครับ เราก็ invade หรือว่าฆ่าป่าฝั่งตรงข้ามไปแล้วนะครับสำหรับกรณีที่3นะครับนั่นก็คือสมมุติป่าอีกฝั่งไปโผล่เลนบนนะครับผมแล้วเขา gank เนี่ยอาจจะ gank สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้นะครับซึ่งป่าอีกฝั่งเขาอยู่บนเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเดินเข้าไป invade เขาได้ทันทีนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับมากัน buff เขาทันครับถ้าเกิดเขาเดินลงมาเนี่ยอาจจะเปลืองเวลาหรือว่าสายไปแล้วครับซึ่งเราสามารถขโมย buff เขาได้ง่ายๆเลยนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างครับผมถ้าป่าอีกฝั่ง gank ล่างเนี่ยเราก็สามารถ invade ป่าฝั่งบนได้เช่นกันครับ สำหรับป่านะครับควรจะมาบริเวณมังกรเนี่ยก่อนนาทีที่ 4 นิดนึงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไปโผล่เลนบนเนี่ยตอนนาทีที่ 4 แล้วนะครับป่าอีกฝั่งเนี่ยจะมาเอามังกรทันทีนะครับทำให้เราเสียมังกรได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นตอนนาทีที่4เนี่ยเราควรที่จะมาอยู่บริเวณแถวมังกรนิดนึงนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ป่าอีกฝั่งเปิดมังกรนะครับเราจะเปิดมังกรได้ก็ต่อเมื่อ 1 เลนเราดันครับผมทั้ง 2 เลนเลยอย่างเช่นเอเวลินกดโอเรียนาแล้วก็ไคสะบรัมกดมิดฟอร์จูนอลิสตานะครับอันนี้เราสามารถเปิดมังกรได้เลย สมมุติป่าอีกฝั่งมาเนี่ยเพื่อเราจะมาช่วยเราทันก่อนที่อีกฝั่งจะมาทันนะครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยต้องเสียเวลาเคลียร์ minion อยู่ใต้ป้อมนะครับผมซึ่งเราสามารถกระทืบวูคองให้ตายก่อนที่เพื่อนเขาจะมาได้ครับส่วนการเปิดมังกรกรณีที่ 2 ก็คืออีกฝั่งตายไป1ตัวนะครับอย่างเช่นมิดฟอร์จูนเนี่ยตายหรือไม่ก็โอเรน่าเนี่ยตายครับผมซึ่งพอเขาตายเนี่ยเรามาเปิดมังกรได้สบายครับเนี่ยเรามากันเลย4คนเอามังกรครับแล้วสมมุติเนี่ยเขาอยากที่จะมา fight กับเรานะครับเราก็จะมีโอกาสชนะมากกว่าเขาเกือบ 100% เลยนะครับเพราะว่าเรามีจำนวนคนที่เยอะกว่าเขานั่นเองครับสำหรับกรณีต่อไปนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็คือป่าอีกฝั่งเนี่ยดันไป gank บนพอดีตอนที่เราอยู่ล่างนะครับผมเราสามารถเอามังกรได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเพราะว่าป่าอีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถที่จะมาลงมาเอามังกรได้ทันนะครับการเอามังกรก็จบไปแล้วนะครับเรามากันที่การเอา Rift Herald บ้างสำหรับ Rift Herald นะครับจะเกิดตอนนาทีที่6นะครับผมสมมตินาทีที่6เนี่ยป่าอีกฝั่งไปโผล่ล่างพอดีนะครับเราก็สามารถเนียนเอา Rift ได้ทันทีเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นระดับสูงๆนะครับการเอา Rift Herald เนี่ย support จะกด recall กลับบ้านครับผมแล้วเดินมาตรง Rift Herald ทันทีเพื่อที่จะทำการคุม Rift Herald ครับผมสมมุติ support เรากลับบ้านนะครับแล้ว support อีกฝั่งเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาคุม Rift Herald แล้วพอผมเอา Rift Herald ปุ๊บแล้วอีกฝั่งมารวมกันเนี่ยพอมารวมกันปุ๊บนะครับเราจะมีคนเยอะกว่า1คนครับผมเพราะว่ามี support เนี่ยมาคุม Rift Herald ให้เรานะครับเราสามารถที่จะบวกชนะอีกฝั่งได้แล้วก็มีโอกาสได้ Rift Herald สูงกว่านะครับซึ่งเทคนิคการเอา support มาด้วยนะครับผมก็มีโอกาสได้ Rift เกือบ 100% เลยนะครับ ซึ่งทีมที่ได้ Rift Herald เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับ สมมติลีซินเนี่ยได้ Rift Herald นะครับลีซินเนี่ยสามารถไปปล่อยเลนใดสักเลนนะครับ สมมติว่านี่เป็น Rift Herald นะครับผมไปชนป้อมนะครับ ป้อมเนี่ยจะมี turret plate อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อ Rift ไปชน turret plate แล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ตังค์อย่างมหาศาลเลยนะครับ จะทำให้เรารวยกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเอง และสำหรับป้อมนะครับที่เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยเราสามารถชนปุ๊บแล้วป้อมแตกทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับว่าปล่อย Rift Herald เลนไหนดีสุดนะครับ ผมแนะนำให้ปล่อยเลนกลางครับ เพราะว่าถ้าเกิดป้อมเลนกลางแตกแล้วเนี่ยจะทำให้เขาคุม object ได้ยากขึ้นครับผม จะเดินมาตรงนี้เขาอาจจะระแวงเพราะไม่มีป้อมแล้ว จะเดินมาตรงนี้เขาก็อาจจะระแวงเพราะไม่มีป้อมแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งป้อมเลนกลางเนี่ยถือว่าสำคัญสุดครับผม ถ้าคิดอะไรไม่ออกปล่อยเลนกลางไว้ก่อนนะครับ ซึ่งข้อดีของ Rift Herald อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเราสามารถรับประกันการเอามังกรได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับ โดยการเก็บ Rift ไว้นะครับ สมมติลีซินเนี่ยมี Rift อยู่ แล้วมังกรเนี่ยดันเกิดพอดีนะครับ โดยลีซินเนี่ยสามารถปล่อย Rift ตรงนี้นะครับ แล้ว Rift Herald เนี่ยจะไหลไปโขกเลนกลางพอดีนะครับ แล้วระหว่าง Rift Herald ไหลไปโขกเลนกลางนะครับ เราสามารถ call เพื่อนให้มาเอามังกรได้ครับ ซึ่งอีกทีมนะครับจะต้องเลือกแล้วว่าจะมากัน Rift Herald หรือว่ามันจะมากันมังกรครับ ถ้าเกิดอีกฝั่งเนี่ยเลือกที่จะมากันมังกรเนี่ยเลนกลางเขาจะแตกทันทีครับ แต่ถ้าอีกฝั่งเนี่ยเลือกที่จะมากัน Rift Herald นะครับผมเขาจะเสียมังกรทันทีครับ อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะครับที่ผมใช้ตลอดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนการเดินเกมระดับ Challenger นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขณะนี้ผมมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ